จู่โจมสถานีสูบน้ำหัวหินกระผมบุกจู่โจมต่อที่ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 1 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีสำนักงานชลประทานที่ 14 กรมชลประทานนายมนตรีชูภู่รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหัวหินและนายวิษณุดำเพ็งหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 1 พาเดินเยี่ยมชมสถานีสูบน้ำเฟสแรกของโครงการครับ
ในงบภาพรวมเนี่ยก็คือ900ล้านอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเฟสแรกของโครงการชลประทานที่ได้มีนโยบายในเรื่องการจะผันน้ำเนี่ยไปสู่เมืองหัวหิน มันเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของการสร้างสถานีสูบน้ำสร้างถังเก็บน้ำ แต่มันยังไม่ได้วางระบบท่อไปถึงหัวหิน
และกำลังดำเนินการวางท่อประปาไปที่หัวหินก่อนที่จะสร้างโรงกรองน้ำผลิตน้ำประปาต่อไปครับ โดยที่สถานีสูบน้ำแห่งนี้นะครับกรมชลประทานจะเป็นเจ้าภาพสูบน้ำจากคลองชลประทานที่ไหลมาจากเขื่อนเพชรบุรีเข้าไปพักที่สถานีสูบน้ำแห่งนี้แหละครับ
ประตูน้ำนี้นะครับ ก็คือรับน้ำจากคลองประทานจากเขื่อนเพชรบุรี นะครับลอดใต้นี่ครับ ลูกไปเข้านู่นครับ
สถานีสูบน้ำก็จะทำหน้าที่กรองเศษขยะวัชพืชครับ
ตะแกรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ดัก ขยะมูลฝอยวัชพืชหรืออะไรก็แต่นะครับที่สูบก็น่าจะตกหล่นเพื่อที่จะกรองไม่ให้เข้าไปในระบบน้ำสะอาดได้
เพื่อให้ได้น้ำที่สะอาดส่งไปผลิตประปาให้กับชาวหัวหินครับ จู่โจมเชื่อมท่อประปานี่แหละครับท่อ PE หรือท่อพลาสติกโพลีเอทิลีนขนาดยักษ์ที่นำมาวางระบบท่อประปาจากเพชรบุรีถึงหัวหินยางพารานะครับก็นำมาใช้ประโยชน์โดยตรงเนี่ยแหละครับน้ำหนักเบาทำให้ท่อทนทานและแข็งแรงโค้งงอง่ายอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า 50 ปีเท่านั้นครับเกษตรอุตสาหกรรมนำสู่การประปาทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง เพื่อนๆก็เห็นการเชื่อมต่อท่อ PE ขนาดใหญ่ด้วยความร้อนไหมครับไม่ได้ใช้กาวต่อนะวิธีการเหมือนจะง่ายด้วยการปาดหน้าท่อ PE ให้เรียบแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์จากนั้นนำแผ่นความร้อนเสียบไปตรงกลางระหว่างท่อเพื่อให้ยางพลาสติกละลาย
อุณหภูมิของมันกี่ ถึง
200ถึง210ครับ20ถึง220แล้วแต่ท่อที่เราตั้งไว้ฮะ
อ๋อ เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ดึงออก
ครับผม
แล้วก็ดันเข้ามา
ครับผมใช่ครับ
โอ้แล้วก็ทิ้งไว้อีกนานไหม
เอาลวดไปวนไป ก็ทิ้งไว้ให้เย็นตัว40นาที
40ตรงนี้ใช่ไหมแตะไม่ได้นะ
ครับผมใช่ครับนี่จะมันร้อนครับมันร้อน
มันยังร้อนอยู่นะ ร้อนอยู่แล้วนะครับผมไม่กล้าแตะแล้วครับเข้าใจว่าร้อนอยู่
<laughs> มันร้อนครับ ครับผมมันร้อนมาก
ตัวนี้ก็จะเชื่อมเป็นท่อเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
จะไม่แตกไม่สลายไม่อะไร
ครับ
สำหรับความร้อนนะครับก็มาจากหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่เคลื่อนที่ไม่ได้ต่อจากเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เฮเฮฮาฮาปานนากระป๋าแหงมมองไปบนต้นราชพฤกษ์2ต้นริมถนนที่อยู่ตรงข้ามกับท่อพีอีเนี่ยครับต้นหนึ่งดูว่างเปล่าแต่อีกต้นเต็มไปด้วยรังนกกระจาบครับทำให้กระผมถูกคิดถึงนิทานเรื่องเจ้าหญิงนกกระจาบครับกาลครั้งหนึ่งมีนกกระจาบ2ตัวผัวเมียพร้อมด้วยลูกน้อยอีก4ตัวแม่นกนั้นนะครับคอยดูแลลูกอ่อนลูกน้อยส่วนพ่อนกก็บินออกไปหาอาหารวันหนึ่งพ่อนกบินออกไปกลางบึงใหญ่มีดอกบัวขึ้นอยู่มากมายพ่อนกก็เพลิดเพลินจนลืมเวลาครั้นถึงตอนเย็นดอกบัวก็หุบกลีบเข้าหากันและก็ขังพ่อนกเอาไว้บังเอิญคืนนั้นนะครับเกิดไฟไหม้ป่าไฟก็คลอกลูกนกตายทั้งหมดส่วนแม่นกนั้นหนีออกมาได้เกาะกิ่งไม้ร้องไห้ด้วยความอาลัยพอถึงเวลาเช้าดอกบัวสยายกลีบพ่อนกก็บินกลับรังเพื่อมาพบหน้ากันแม่นกกระจาบก็ตัดพ้อต่อว่าหาว่าพ่อนกมัวไปติดพันนกอื่นอยู่จึงไม่ยอมกลับรังแม้นพ่อนกจะอธิบายอย่างไรแม่นกก็ไม่ยอมฟังครับแม่นกตั้งจิตอธิษฐานว่าหากเกิดชาติหน้าฉันใดจะไม่ยอมพูดกับชายคนใดอีกเลยแล้วแม่นกกระจาบก็บินเข้าสู่กองไฟตายตามลูกๆไปครับเรื่องราวยังมีต่อหาอ่านได้ไหนเจ้าหญิงนกกระจาบนะครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกับป๋าแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน